วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันในโหมด Easy มาดูกันว่าเราจะเอาชีวิตรอดจนถึงวันที่หนึ่งร้อยได้ไหม แล้ววันนี้เรามีคุณไฟฉายมาพากเป็นเพื่อนด้วย คุณไฟฉายขอเสียงหน่อย
เออนะครับ ผมวันนี้เราก็จะได้เล่นเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะได้อยู่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ เราดูกันได้เลยนะครับ และทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
เฮ้ ได้ยินฉันไหม นี่แหละ ดูเหมือนว่าเธอจะถูกแยกไปที่ไหนสักแห่งนะ บางทีพื้นที่จุดนั้นก็ไม่ปลอดภัยเลย จากนี้เชื่อฉันและทำตามคำแนะนำของฉันเอาไว้นะ เนื้อดิบควรย่างก่อน ควรมีแคมป์ไฟไว้นะ น้ำเป็นมลพิษ หาน้ำสะอาดดื่มดีกว่า แต่จะต้องมีเครื่องกรองน้ำซะก่อน เมื่ออุณหภูมิลดลง ควรอุ่นร่างกายเอาไว้ จำเป็นต้องใช้ไฟจากแหล่งพวกนี้แหละ แน่นอนว่าต้องมีปวดอึกันบ้างแหละ เพราะฉะนั้นห้ามขาดห้องน้ำโดยเด็ดขาด ฉันเชื่อว่าเธอจะทำได้ดี การรักษามีสี่วิธี จงแน่ใจว่าเมื่อได้รับบาดเจ็บจะสามารถดูแลตัวเองได้ ตกกลางคืนจะอันตรายมาก บอกไว้เลย ตรงนี้ใช้บอกโซนของเวลา เมื่อลูกศรถึงส่วนสีฟ้าจะเริ่มมืด แล้วเธออย่าลืมจุดไฟไว้ก่อนที่จะมืดล่ะ เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์สำหรับการซ่อมแซมสิ่งก่อสร้าง จงแน่ใจว่าจะมีชีวิตอยู่จนกว่าเราจะไปช่วย เข้มแข็งไว้นะ สู้ๆ ขอให้โชคดี
วันที่หนึ่งเราก็ฟาร์มครับ ใช้มือเปล่าตีไปก่อนครับ เจ็บมือครับ ก็เลยต้องไป craft pickaxe นะ มันจะได้ไม่เจ็บมือ พอเรา craft pickaxe ได้ครับ มันก็จะไม่เจ็บมือนะ เวลาทุบอะไรมันจะไม่เจ็บมือครับ เนี่ย เนี่ยครับ ไม่เจ็บมือ
เหมือนมึงเหวออะ
ผมตัดสินใจ craft torch เพราะว่าวันที่หนึ่งผมจะตั้งใจว่าจะฟาร์มทั้งวันเลย รวมถึงตอนมืดด้วย เพราะว่า monster มันยังไม่เกิดนะวันที่หนึ่งอ่ะเราฟาร์มได้ชิวๆ ผมก็ถือไฟฟาร์มไปนะ แต่ว่ามันจะฟาร์มยากนิดนึง ตรงที่มันต้องสลับไปสลับมา แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ฟาร์มนะ ตอนนี้ฝนตกนะ มันก็เลยทำให้อุณหภูมิลด ถ้าอยู่แบบนี้ต่อไปผมว่าตายแน่นอนเลย ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจ craft แคมป์ไฟฮะอุณหภูมิร่างกายก็กลับมาเป็นปกตินะ หลังจากวางมันทำให้สว่างมากขึ้นนะ ผมก็เลยเจอแมงมุมนะ ก็เลยว่าจะล่าซะหน่อย ก็ให้มันมาตีหนามนะ แล้วผมก็ตีมัน วันแรกเราก็ไม่อดอยากนะได้เนื้อแมงมุมมากิน
โอเคนะครับวันที่สองผมได้เกิดมาแล้วเก็บของนะครับเก็บของเตรียมหาแม่น้ำ หาแม่น้ำแถวนี้โชคดีนะครับผมเจอทอง บังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้ จี เอ็ม ให้แม่น้ำกับเราด้วยแม่น้ำขนาดใหญ่ปานกลางหรือว่าเล็กก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูหน่อยโอ้โหใหญ่เลยครับแต่ผมจะไม่สร้างในแม่น้ำนะครับผมจะสร้างข้างบนนี่ นี่นะครับ นี่ เคลียร์เคลียร์ที่ก่อนนะครับเคลียร์ที่แล้วผมจะมาสร้างของไว้นี่แหละนี่ ตั้งฐานเลย มาเก็บน้ำแล้วก็ไปใส่แทงน้ำนะครับ โอเคนะครับผมก็วิ่งขึ้นมานี่แล้วก็ใส่น้ำสกปรก กองไว้แล้วผมก็มาเอาเพิ่มนะครับเผื่อเราไม่มีน้ำกินนะครับก็ใส่ไปแล้วเราก็เอาน้ำดื่มเมื่อกี้มากินสามอันเลย โอเคนะครับนี่นะครับปลูกต้นไม้นะครับ เด็กเกมได้ใช้แน่นะครับโอ้โห โอเคนะครับวางต้นไม้เสร็จแล้วแล้วก็วิ่งลงมาเลย นี่ นี่นะครับคือสิ่งที่ผมอยากได้ pickaxe เหล็กนะครับนี่เอาไว้ขุดของนะครับบอกเลยว่าโคตรมีประโยชน์ pickaxe เหล็ก นี่ครับดาบมาก่อนเอาไว้สู้กับสัตว์ตอนมืดวันที่สองมันจะมีสัตว์ ไอ้พวกหนูแฮมสเตอร์ ครับนี่ฆ่ากระต่ายก่อนนะครับเผื่อไม่มีของกินนี่ แล้วก็เอามาทอดนะครับนี่ ทอดภายในเวลาสองวิอ่ะ ไม่ถึงสองวิด้วยซ้ำทอดได้ละ
เช้าวันที่สามเราก็ไปหาเงินตามที่เราตั้งเป้าไว้นะว่าเราจะไป craft pickaxe เงิน เพราะมันกำลังจะพังแล้ว พอได้เงินมาเราก็ craft เลยครับ แล้วเราก็ไปฟาร์มตามปกติครับ ระหว่างที่เดินฟาร์มอยู่เราก็โชคดีไปเจอเพชรนะเพชรเนี่ยบอกเลยว่าหายากมาก นานๆทีมันจะโผล่มาก็ถือว่าโชคดีครับ ฟาร์มต่อไปครับ ฟาร์มจนลืมว่ามันจะมืดครับแต่โชคดีมาถึงบ้านทันก่อนมืดนะอีกนิดเดียว วันนี้มันจะมี monster หนูมาเยอะกว่าวันที่สองนะเราต้องระวังนิดหนึ่งเพราะเลือดเราก็ไม่ได้เยอะเพราะเรายังไม่ up อะไรเลย กลับมาเราก็ up pickaxe กับขวานนะเพื่อที่มันจะได้ขุดเร็วขึ้นกับตัดต้นไม้เร็วขึ้นเนาะ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้มึงตัดใจจากเขาได้หรอก
ผมถามหน่อยเป็นอะไร เป็นอะไร ไอ้เหี้ย
แล้วก็คาบรองเท้าจะได้วิ่งเร็วขึ้น
โอเคนะครับวันที่สี่แล้วก็มาคาบของเลยครับคาบที่ซ่อมมาเลยนะครับมาซ่อมบ้านของเรา ก็ทุบไปเลยนะครับ โอเคนะครับเราก็ขึ้นมาเอาหญ้านะครับเพื่อไปทำห้องน้ำของเรานะครับนี่ นะครับนี่คาบห้องน้ำมานะครับแล้วก็มาตั้งแถวๆริมๆนี่ก็เข้าห้องน้ำไป โอเคนะครับได้มาห้าอัน ไอ้นี่สามารถเอาไปปลูกต้นไม้ได้ด้วย นี่นะครับเราก็สร้างวงไว้เลยโอ้ห้ามแบบนี้ โอเคนี่เราก็มาใส่น้ำแล้วก็เอาน้ำออกมาเพื่อใช้กิน โอเคนะครับแล้วก็ craft ที่โต๊ะ craft แบบพรีเมียม ก็คือโต๊ะ craft นี่สามารถ craft สิ่งที่แบบดีกว่าโต๊ะ craft ปกติ โอเคนะครับเราก็วิ่งขึ้นมา craft ของเลยนะครับ craft ปืนใหญ่ นี่มาตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็อัปเกรดไปเลย ตกกลางคืนนะครับผมก็มา craft แคมป์ไฟไปตั้งอยู่แถวๆข้างบนนี้เพราะว่ามันมืดนะครับ แล้วผมก็มา craft เสาไฟนะครับมาตั้งไว้นี่ เพื่อให้เราได้ไฟฟ้ามากกว่านี้นะครับไฟฟ้าเราเต็มให้ยี่สิบนี่นะครับได้เยอะขึ้นแล้วเราก็จะสามารถอัปเกรดได้นะครับ
เช้าวันที่ห้าเราก็ออกไปฟาร์มตามปกตินะ เพราะว่าเราต้องการทรัพยากรมากกว่านี้ เราก็เดินฟาร์มไปเรื่อยนะ แล้วก็ไปเจอเพชรนะ ถือว่าวันนี้โชคดีมากเจอเพชร เพราะว่าเวลา pickaxe เราใกล้จะพังอ่ะ เราจะได้มีเพชรสำรองไว้ จะได้ซ่อมได้ตลอดเวลา วันนี้ฟาร์มเพลินไปหน่อยนะมืดเลย ยังไม่ถึงบ้านเลยไกลมากกว่าจะถึงบ้าน เป็นไงครับไกลมากครับ แต่ก็ไม่ไกลมากนะ พอมาถึงก็ craft รองเท้ากันเลย แล้วเราก็ craft ที่ตีเหล็กมานะ เราจะได้เอาไปซ่อมอุปกรณ์ได้ craft กล่องเก็บของโดยเพราะว่าตอนนี้ของเราเริ่มเยอะแล้ว
โอเคนะครับวันที่หกเราก็ได้เปลี่ยนมาตอนเช้าแล้วเราก็เอาน้ำมากินน้ำสะอาด ที่เรากองไว้นานแล้ว แล้วก็มาซื้อปืนใหญ่มาตั้งไว้ตรงนี้เพื่อให้มันโดนรอบทิศทางครับ แล้วเราก็อัปเกรดเสาไฟฟ้าของเรานะครับแล้วก็อัปเกรดปืนใหญ่ของเราให้เร็วเยอะกว่านี้ แล้วเราก็วิ่งหาของนะครับ แล้วเราก็วิ่งไปเจอแร่สีเขียวนะครับโชคดีจริงๆที่เจอแร่สีเขียวในวันที่หกนะครับ พอเราขุดเสร็จแล้วเราก็จะเอาแร่สีเขียวอ่ะไปทำป้อมปราการนะครับ โอเคนะครับเราก็วิ่งมาเจอกล่องสมบัตินะครับเราก็จะลอง เปิดกล่องด้วยการขุดโอ้โห เหล็กไอ เกลือเกลือมาเลยนี่เจอเหล็กพอดีเลย นี่นะครับเราก็ได้โค้กนะครับมีโค้กอยู่แล้วหรือว่าเก็บได้ ผมว่ามีอยู่แล้วแหละ แล้วเราก็เจอแร่สีเขียวอีกนะครับวันนี้ดวงดีมากๆเลยแหละ โอเคนะครับเราก็วิ่งขึ้นมาเจอกล่องทองนะครับแต่ข้าวไว้ก่อน ครับแล้วเราก็จะขุดกองทองไป ได้เหล็กด้วยนะครับ ได้เงินด้วยแล้วก็นี่นะครับเงินอีก เราก็จะเก็บกลับบ้านไปค้าของนะครับ นี่นะครับเจอชมเผานะครับชมเผาเราจะไม่ไปยุ่งนะครับเดี๋ยวอันตรายอีกแล้วเราก็เจอเรือนะครับแล้วเราก็วิ่งเข้ามานะครับแล้วเราก็เจอชมเผาคนเดิม แล้วเราก็วิ่งหนีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูแทงนะครับชมเผาวิ่งออกโคตรแรงเลย แล้วเราก็วิ่งหนีชมเผาก็วิ่งตามนะครับ เราจะกลับบ้านไปสร้างป้อมปราการสีเขียวนะครับ แต่ก่อนนั้นเราต้องมาอัปเกรดเสาไฟฟ้าแล้วก่อนนะครับ เพื่อให้ได้ไฟฟ้าที่มากพอสลับ วางไอ้ป้อมสีเขียวนะครับ เอามือแล้วนะครับเราก็วิ่งมากดป้อมสีเขียวเลยนะครับเพื่อทำให้มอนมันตีช้าขึ้นนะครับ เราก็จะมาเก็บของกันก่อนนะครับเก็บแร่เก็บน้ำ
พอเริ่มวันที่เจ็ดผมก็ไปหาเพชรนะเพราะว่า pickaxe มันกำลังจะพังแล้วเราต้องไปหาซ่อมนะ เดินไปได้สักพักหนึ่งเราก็ไปเจอเพชรนะ พอขุดเพชรเสร็จเราก็กลับบ้านไปเพื่อที่จะซ่อม pickaxe นะ ระหว่างทางกลับก็ไปเจอชนเผ่านะแต่ว่าไม่ได้กินเราหรอกเพราะเรามีรองเท้าแล้วไงเราวิ่งเร็ว อืม อืมอ่าไม่ทันนะดิอืม อืมนายจริงก็ตามมา ไม่ได้แดกเราหรอก พอเราซ่อมเสร็จเราก็ไปหาฟาร์มต่อนะและในที่สุดเราก็เจออัญมณีสีส้มนะ มันเป็นอัญมณีที่สามารถทำเป็นป้อมฮิวได้นะมันหายากมากเลยมันได้ทีละสองนะ เราต้องหาหินหนึ่งนะแล้วถึงจะสร้างเป็นป้อมได้ กลับบ้านมาแล้วก็อัพปืนใหญ่นะ หลังๆ monster มันมาเยอะนะเราต้องอัพให้มันแรงๆนะเราถึงจะสู้ไหว คืนที่เจ็ดก็ยังชิวๆนะ
เช้าวันที่แปดแล้วก็จะไปฟาร์มนะครับที่แถวๆข้างหลังนี้เราก็เจอเหล็กนะครับเราก็ขุดเข้าบ้านเจอเงินเจอเหล็ก นะครับเออ เก็บกลับบ้านไปเลยนะครับวันนี้เราก็เจอแร่สีส้มอีกแล้วนะครับ พอดีเลยนะครับที่บ้านเรามีสองอันนะครับ นี่นะครับเก็บไว้ที่บ้านนะครับนี่นะครับเจอเพชรซ้ำด้วยนะครับดวงดี นี่ดวงดี อือนี่ เจอทองซ้ำอีก นี่ขุดไป นันโมนี่เก็บไปได้เงินด้วย เฮ้ยมันก็ดอกแรกแต่ละสีมาด้วยว่ะ ดีอยู่ดีอยู่ เมื่อละเมื่อละกลับบ้าน มันกลับบ้านเลย นี่เหมือนไม่เห็นทางแต่ถือดาบไว้ก่อน นี่นะครับแถวบ้านเราก็จะเลือกแสงแบบนี้เลยผมตั้งต้นไปละนี่ มาอัปเกรดที่ของเราให้ซ่อมขึ้นไปยิ่งกว่าเดิม นี่แล้วก็ตั้งเสาไฟฟ้าเลย เพื่อให้ได้พลังงานมากกว่าเดิม แล้วเราก็จะป้อมฮิวออกมานะครับป้อมฮิวคือป้อมสีส้มนะครับ ตั้งไปปุ๊บแล้วก็กดใช้งานเลย อย่างก็จะฮิวที่บ้านของเรา
วันนี้ผมตั้งใจว่าจะขยายบ้านนะก็เลยจะไม่ฟาร์มนะวันเนี้ยเพราะตอนนี้บ้านมันแออัดมากสร้างเสร็จบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วผมก็สร้างชุดเกราะนะเพราะว่าหลังๆนี่มันตายง่ายมากพานิดเดียวก็ตายได้เลย ผมมีป้อมฮิวแล้วสบายขึ้นเยอะ
เช้าวันที่สิบ นี่นะครับไปขุดเงินนะครับนี่ขุดเงิน ขุดไป แล้วก็นี่นะครับเหล็กขุดไปนี่กองทองถูก ขุด ได้น้ำแล้วก็เหล็กเงิน โครงกระดูก เก็บไปเก็บของแถวบริเวณบ้าน ฐาน แร่สีแดง เก็บดู นี่ได้สี่อัน แล้วก็มาขุดเงินต่อ แล้วก็เดินไปเจอเพชร เราก็เจอเพชรดิก เจอเพชรดิกโอ้โหดวงดีจัดวันนี้ดวงดีไม่พอยังเจอแร่สีเขียวอ่ะ วันนี้เป็นวันที่ดวงดีมาก หลังจากได้แร่สีเขียวแล้วเราก็เดินกลับบ้านเลย มันใกล้มืดแล้ว นี่มืดแล้วเราก็วิ่งกลับบ้านเลย พอถึงบ้านแล้วเราก็มาซ่อม pickaxe เลย ผมสังเกตว่า ตรงป้อมสีเขียวมันไม่ถึงระยะตรงหนูตัวนี้ ผมอะไรจะย้ายป้อมสีเขียว หลังจากย้ายป้อมเสร็จเราก็ลงมาย้ายปืนใหญ่ด้วย เพราะว่าปืนใหญ่มันไม่ถึงระยะตรงนี้ พอตั้งเสร็จเราก็ขึ้นไปอัพกำแพง มันถึงขึ้น เพราะว่ามันไม่มีป้อมถึงคอยช่วย คืนที่สิบก็ผ่านไปได้แบบชิวๆ จบ อี พี หนึ่ง